กระบวนการของเราเลยกันนะครับก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ
จากมหาวิทยาลัยต่างๆท่านผู้
จากสถาบันทางวิชาการเพื่อจะขยับปรับเปลี่ยนทางกายภาพอย่างเหมาะสม
ไปอบรมมาเพื่อขยายผลตรงนี้ครับ เราจะมีใช้เครื่องมือ ICF ครับเก็บข้อมูลสมรรถนะร่างกายนะครับ
กระบวนการวิธีการของทาง UDC ที่ได้ลงพื้นที่ทำงานร่วมกับท้องถิ่นแล้วใช่ไหมครับ
ก่อนหน้านั้น ก่อนที่ทีมอาจารย์โตแล้วก็ UDC จะเข้ามา ทำงานกับพวกเราเนี่ยนะครับ
ดั้งเดิม original แบบปรับ
สำหรับกิจกรรมผู้สูงอายุ แล้วก็นอกจากนั้นก็คือเป็นศูนย์บริการกายอุปกรณ์นะครับให้สำหรับผู้ที่เป็นผู้พิการ
ใช้งานของสูงอายุในรอบช่วงกลางวัน แล้วก็เป็นการแบ่งเบาภาระหรือเป็นเบาความแออัดของโรงพยาบาลน่าน
การของบ้านมาว่าบ้านหลังนี้
ก่อนปรับปรุง
รับการปรับปรุง จากของปัจจุบันศรีมาครับก็เลยแบบ ประชุมร่วมกันว่าผมเป็นผู้พิการด้วยเมื่อก่อน
ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาดูแลแม่ ซึ่งบ้านนี้เป็นพื้นที่ไม่สะอาดสะอ้านมาก
ก่อนตรงนู้นครับ
ภาษาลาว
พูดภาษากลางได้ไหมมาทำกินทุกอย่างทุกอย่างครับสำหรับผู้พิการ
กับข้าวบางทีก็เราก็ทำกินเองครับ
ค่าช่างเบิกในงบที่ได้มา ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหมด ด้วยช่วยกันครับ
เอาจนเสร็จสิ้น แต่ละงานละงานครับ เอาที่แน่เลย
ไม่ต้องใช้ไฟไม่ต้อง
ถ้า ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยลุกมา
ลูกเข้ามา
คนภายนอกได้ยิน รีบเข้ามา
เราก็เรียกว่ากระดิ่งเนาะ
จัก100 เมตร200 เมตรแล้วก็ไปได้ ครับอันนี้
มากกว่าครับผมเพราะว่าบางทีผู้ป่วยมีห้องน้ำอยู่นอก ใช่
ไอ้หลักการนี้จะเหมือนกันเรื่องสุขภาพเรื่อง NCD ก็เหมือนกันครับบางทีผู้ป่วยหรือว่าคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงไม่รู้ว่าจริงๆนี้แต่ที่ตัวเองควรจะรับ
เจ้าของบ้านครับจะมา แล้วเวลาเดินมาเข้าห้องน้ำแต่ก่อน จะเป็นดิน เพราะว่า
บ้านนี้ ถ้าเป็นโรคมันต้องใช้
พวกมันมาใครมีกับข้าวอะไรก็ช่วยกัน ดม ครับ
เพื่อการสนับสนุนให้เกิด UDC ในพื้นที่แต่ละพื้นที่นี้
ไม่มีอะไรนะครับเราก็ทำงานเต็มที่ของเราครับเราก็ ตั้งใจที่จะมา
ออกนอกเมืองหน่อยอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพิสารรัตน์เป็นน้องเมเกอร์ให้ค่ะ
รายละเอียดที่เราสองวันนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ อยู่นะครับไม่ได้บันทึกอะไรเอาไว้นะครับเผื่อถ้าลืมอะไรก็สามารถดูนะครับสะท้อนการเรียนรู้สักหน่อยนะครับ
งานหรือว่าขับเคลื่อนกับทาง UDC ค่ะก็ค่อนข้างจะ
ก็อยากให้ทำแบบเขาเรียกอะไรพื้นราบไป
รู้สึกกลไกเนี่ยมันทำให้มีการเสริมความยั่งยืนคือเขาไปช่วยคนอื่นต่อได้
ข้อที่เป็นส่วนความยากของ
ไม่แน่ใจว่าเป็นประเด็นได้หรือเปล่าเพราะว่าหลังนี้ตอนที่
ทำเราเดินอะไรนะครับ
แต่ว่าที่ดึงประเด็นได้จากวันนี้ที่รู้สึกว่า
ประสบการณ์อะไรลงไปนะครับ
ถามว่าที่นี่น้ำท่วมไหม ในโครงการ UDC นะคะ
เขาว่าจริงๆแล้วนี้ของเขาเนี่ยคืออะไร แล้วเราก็ชวนเขาว่าถ้าเราจะปรับเนี่ย เราจะปรับตามความต้องการหรือว่าเราจะปรับตามนี้
ประมาณนี้ครับ
ที่ขอนัดประชุมกลุ่มย่อยอาจารย์
สำหรับผมก็เป็นการเข้าไปเป็นพี่เลี้ยงในการให้ความรู้ใน
ตลาดเองเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 50 ค่ะถ้านับถึงวันนี้ถึงปีนี้ก็ 17 ปีแล้วนะคะ
ต้นนะคะก็คือที่บึงยี่โถเนี่ยที่เรารู้จักเนี่ยเพราะ
มีความที่คล้ายๆกัน
ขั้นตอนกระบวนการมี knowledge แล้วก็เริ่มวัสดุอุปกรณ์โดยที่เราไปสร้างทีม mentor เนี่ยร่วมมือกับภาคส่วนสหวิชาชีพก็
ความสมดุลนะครับ แล้วก็เราคิดว่าเราใช้คำเป็นเป้าหมายสำคัญก็คือความยั่งยืน
จริงๆเนี่ย มันจะมีความยั่งยืนยังไงนะครับยั่งยืนในตรงนี้จะมีอยู่4มิติที่กำลังนึกออก
หลายอย่างเช่นเราจะต้องสร้างจุดเด่นของแต่ละศูนย์ที่แตกต่างกันเราจะต้องเป็น SE ไหม
เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปทำกระบวนการ
ทำ database ไว้ด้วยค่ะว่าอาคารสาธารณะที่ UD ในประ
เทศไทยเนี่ยมีที่ไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ยค่ะเพราะ
กับผู้ที่ประสานความร่วมมือ
โครงการนี้อยู่ที่วัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์ของโครง
ว่าสามเสนเมื่อวานพูดกับนายกไปว่าเรามีงาน
เป็นสถาปนิกที่เป็นอาจารย์ด้วยที่อยู่ในมหาวิทยาลัย